NT SME Pro Max อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตพ่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ฉลองเปิดร้านใหม่ บ้านทองคำเยาวราช ศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีแบบลวดลายให้เลือกมากมาย ทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่ง น้ำหนักทองได้มาตรฐาน บ้านทองคำเยาวราช ยังรับซื้อทองเก่า และรับจำนำทองในราคาที่สูง อีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลย และรับงานสั่งทำทุกชนิด คิดจะซื้อทองครั้งใด นึกถึงบ้านทองคำเยาวราช คุณจะมีแต่ความพึงพอใจ ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการ อย่าลืมซื้อทองครั้งใด ต้องไป บ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดบริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีและทางร้านยังให้บริการออมทองมีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียวบ้านทองคำเยาวราชเท่านั้นเราให้คุณได้ทุกความต้องการทองคำดีมีคุณค่าบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 1 ปี 2566 วันที่ 24 มกราคม 2566 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีหลังเก่า ชั้น 1 อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 1 ปี 2566 โดยมีนายอนุทองดีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากหน่วยงาน ในฐานะคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประชุมสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 1 ปี 2566 ขึ้น เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ฉบับปรับปรุง ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ไปสู่การปฏิบัติในระดับจังหวัด โดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี มีคำสั่งคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติที่ 7/2563 ลงวันที่ 14 ธันวาคม 2563 เรื่อง แต่งตั้งคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้นโยบายรัฐบาลและจังหวัด โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสื่อสารสำคัญ ร่วมสร้างการรับรู้ภายใต้แผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ในที่ประชุมได้มีการชี้แจงการดำเนินงานทั้งคำสั่งคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติที่ 7/2563 ลงวันที่ 14 ธันวาคม 2563 แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ฉบับปรับปรุง ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 20 ปี ไปสู่การปฏิบัติในระดับจังหวัด แผนการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ เรื่องสื่อสารประจำปีที่สำคัญเพื่อใช้จัดทำแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติประจำปี งบประมาณ 2566 เรื่อง สื่อสารสำคัญในประเทศจำนวน 7 เรื่อง และเรื่องสื่อสารสำคัญต่างประเทศจำนวน 4 เรื่อง พร้อมทั้งได้ร่วมพิจารณาเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณ 2566 เรื่องสื่อสารสำคัญในประเทศจำนวน 7 เรื่อง 41 ประเด็นย่อย เรื่องสื่อสารสำคัญต่างประเทศจำนวน 4 เรื่อง ประเด็นย่อยและประเด็นสื่อสารที่สำคัญในระดับพื้นที่ 1 ประเด็นย่อยอีกด้วย
การ บริหารพื้นที่พิเศษ มิติ ของ เศรษฐกิจการค้าชายแดนนะครับ แล้วก็เรื่องของสรรของยูเนสโกด้านภาพยนตร์นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นต่อมานะครับก็คือ
ผู้สูงวัย ตอนนี้อันนี้ผมพูดเฉพาะมุมมอง
นายกอบจ.การแม่ทัพภาคที่ 1 ลงนาม MOU โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก สนามกีฬากลางกลีบบัวรองรับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 48 ค่า 120 ล้านบาท เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 25 มกราคม 2566 ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์ แม่ทัพภาคที่ 1 และนายสุรพงษ์ปิยโชติ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ ก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบสาธารณูปโภค พร้อมขยายพื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัวมูลค่า 120 ล้านบาท โดยมีนายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตรีบุญยฤทธิ์เลิศวัฒนาเรืองชัยผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 พลตรีพฤกษ์จันทราสาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 พลตรีวุฒยาจันทมาศผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 นายชูศักดิ์แม้นทิมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายพิสิทธิ์กาญจนพินพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์ดิษฐสิริปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพยาน มีนางจารีรัตน์บุญประดิษฐ์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงาน และมีพลเอกดร.ชินวัฒน์แม้นเดชนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมสำหรับสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัวมีความจุทั้งหมด 12,000 ที่นั่ง สร้างขึ้นมาเมื่อปี 2547 การกีฬาแห่งประเทศไทยได้มีการถ่ายโอนภารกิจสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัวมาอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆในภาพรวมของจังหวัดกาญจนบุรีรวมทั้งให้บริการประชาชนทั่วไปในการออกกำลังกายและเล่นกีฬา ที่ผ่านมาสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัวเคยใช้แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 25 เมื่อปีพุทธศักราช 2552 และในปีพุทธศักราช 2565 การกีฬาแห่งประเทศไทยคัดเลือกให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ขึ้นระหว่างวันที่ 14-29 สิงหาคม 2566 และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมระหว่างวันที่ 8-12 กันยายน 2566 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีโดยคณะกรรมการบริหารสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีมีมติเห็นชอบให้มีการปรับปรุงและขยายพื้นที่ด้านหลังสนามกีฬาทางทิศใต้และทางทิศตะวันออกของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบสาธารณูปโภคพร้อมขยายพื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อให้สามารถรองรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติอย่างมีประสิทธิภาพในวงเงินจำนวน 120 ล้านบาทจำนวน 3 โครงการประกอบด้วย 1. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสาธารณูปโภค 2. โครงการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและ 3. โครงการก่อสร้างรั้วสนามกีฬาซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้ขอรับการสนับสนุนกำลังพลและเครื่องมือทางการช่างจากกองทัพบกเพื่อดำเนินโครงการดังกล่าว โดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ได้อนุมัติมอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1โดยกองพลพัฒนาที่ 1 สนับสนุนการปฏิบัติงานดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1 จึงได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบสาธารณูปโภคพร้อมขยายพื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัวขึ้นในวันนี้ ชาวบ้านโล่งอกไร้เหตุตอบโต้รุนแรงที่เมืองพญาตองซูส่วนผู้หนีภัยจากความไม่สงบขอพักหลบภัยที่วัดเตาถ่าน 183 ราย ด้านชายแดนไทยยังใช้ชีวิตตามปกติความคืบหน้ากรณีทหารเมียนมาส่งเครื่องบินแบบ YAK 130 จำนวน 3 ลำบินมาทิ้งระเบิดโจมตีค่ายบ้านพักของพันเอกเพียวลินหรือ A1 หรือเอวาผบ.บก.ยว.2 รองผบ.พลน.2 กองกำลัง DKBA รวมทั้งบ้านพักกำลังพลกองกำลัง DKBA และที่ตั้งบก.1903 สถานที่ฝึกกองกำลัง DKBA กองกำลัง PDF ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเจเชาหรือบ้านเลวโพอำเภอพญาตองซูจังหวัดจะอินเซ็กจีรัฐกะเหรี่ยงเมียนมาห่างจากชายแดนช่องทางจุดผ่อนปรนทางการค้าชายแดนด่านพระเจดีย์3องค์บ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่9ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีระยะทางประมาณ 25-28 กิโลเมตรปฏิบัติการดังกล่าวเป็นเหตุทำให้กำลังพลกองกำลัง DKBA 1903 ได้รับบาดเจ็บจำนวน1นาย ส่วนสถานที่ฝึกและอาคารสถานที่บ้านพักกำลังพลและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆได้รับความเสียหายจำนวนมากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาต่อมาเวลาประมาณ 22 นาฬิกาของคืนวันที่ 23 มกราคม 2566 กองกำลัง DKBA ได้หวนกลับมาแก้แค้นด้วยการบุกเผาสถานที่สำคัญทางราชการของเมียนมาทำให้ในเขตกิ่งอำเภอพญาตองซูเสียหายไปหลายแห่งและเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมามีข่าวลือว่าจะมีการยิงตอบโต้กันขึ้นที่ฝั่งกิ่งอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมาอีกครั้งหนึ่งและให้ชาวบ้านอพยพออกจากพื้นที่ภายใน 2 ชั่วโมงเป็นเหตุทำให้ชาวบ้านที่มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่และผู้สูงวัยเก็บข้าวของออกจากบ้านและมุ่งหน้าเข้ามาขอหลบภัยตามแนวชายแดนของไทยบริเวณบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี เจ้าหน้าที่ร้อยตชด134 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี รวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรี และผู้นำท้องถิ่นสนธิกำลังลาดตระเวน และเฝ้าดูแลเพื่อความปลอดภัย ให้กับผู้อพยพตลอด 24 ชั่วโมง ล่าสุดวันที่ 25 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาสถานการณ์ในพื้นที่กิ่งอำเภอพญาตองซู ไม่มีการยิงตอบโต้กันระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังต่อต้าน ตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใด ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ได้พักอาศัยอยู่แต่ในบ้านทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงา ขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานั้น ได้มีผู้หนีภัยจากความไม่สงบชาวเมียนมา ขอข้ามชายแดนเข้ามาอาศัยที่ฝั่งบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู จำนวน 183 ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กเป็นผู้หญิงและคนชรา โดยเจ้าหน้าที่ได้ร่วมทำการตรวจสอบผู้หนีภัยจากความไม่สงบชาวเมียนมา ที่ได้เดินทางมาขอหลบภัยในเขตประเทศไทย บริเวณช่องทางซอยพาณิชย์ 3 และได้เคลื่อนย้ายผู้หนีภัยจากความไม่สงบชาวเมียนมา เข้ามาพักในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว ที่บริเวณสำนักสงฆ์เตาถ่าน หากสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ ก็จะให้ชาวบ้านจำนวนดังกล่าวเดินทางกลับทันที
NT SME Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034-512-144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ฉลองเปิดร้านใหม่บ้านทองคำเยาวราชศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีมีแบบลวดลายให้เลือกมากมายทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่งน้ำหนักทองได้มาตรฐานบ้านทองคำเยาวราชยังรับซื้อทองเก่าและรับจำนำทองในราคาที่สูงอีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลยและรับงานสั่งทำทุกชนิดคิดจะซื้อทองครั้งใดนึกถึงบ้านทองคำเยาวราชคุณจะมีแต่ความพึงพอใจร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการอย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไปบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดบริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีและทางร้านยังให้บริการออมทองมีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียวบ้านทองคำเยาวราชเท่านั้นเราให้คุณได้ทุกความต้องการทองคำดีมีคุณค่าบ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี